เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดหนองบัวลำภูร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองบัวลำภูดำเนินการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดหนองบัวลำภูจำนวน 6 รุ่น โดยมีวัตถุประสงค์เสริมสร้างความเข้มแข็งของคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินและสร้างการมีส่วนร่วมและสร้างเครือข่ายชุมชนด้วยการสอดประสานความร่วมมือจากภาครัฐภาคประชาชนและทุกภาคส่วนร่วมกันเป็นพลังในการต่อสู้และสร้างพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติดและเป็นการทบทวนบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยในวันนี้เป็นวันแรกของการดำเนินโครงการจุดแรกณหอประชุมอำเภอเมืองหนองบัวลำภูเวลา 9 นาฬิกาได้รับเกียรติจากนายนิพนธ์มหิพันธ์ผู้แทนในอำเภอเมืองหนองบัวลำภูเป็นประธานเปิดอบรมโครงการ และนายดอกดินต้อมทอง พัฒนาการจังหวัดหนองบัวลำภูได้ร่วมพบปะกับคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอเมืองหนองบัวลำภูจำนวน 124 คนในการดำเนินโครงการในครั้งนี้ผู้จัดอบรมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับหมู่บ้านและอำเภอจะนำความรู้ไปขับเคลื่อนเพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านและชุมชนเพื่อให้เป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติดต่อไป
ดังสายฝนพรำให้ชื่นช่ำใจ ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณล้ำค่า สร้างความเข้มแข็งชุมชน ทุกคนร่วมแก้ปัญหา ด้วยความเมตตาพึ่งพาผูกพัน